ต่อไปลูก ต่อไปเรามาดูสารอาหารในกลุ่มที่สี่ สารอาหารในกลุ่มที่สี่คือวิตามินลูก ทีนี้วิตามินยังจัดเป็นสารอินทรีย์อยู่นะลูก สารอินทรีย์ยังเป็นสารอินทรีย์อยู่ ดังนั้นหมายความว่าวิตามินก็ต้องมีองค์ประกอบหลักเป็นคาร์บอน แล้วก็มีธาตุอื่นๆปนมาบ้างเนาะ ทีนี้ความสำคัญของวิตามินนะ ต่อร่างกายคือ เขาบอกว่าวิตามินมีส่วนสำคัญในการทำงานของร่างกาย โอเคไหม อ่ะ ทีนี้วิตามินจัดเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานกับร่างกายไหมลูก มันไม่ได้ให้พลังงานกับร่างกายเรานะ แต่ถามว่าเราขาดได้ไหม ขาดไม่ได้ โอเคไหม แล้วร่างกายเราต้องการวิตามินในปริมาณมากไหม เมื่อเทียบกับคาร์โบไฮเดรต โปรตีน แล้วก็ไขมัน ไม่ โอเคเนาะ เราไม่ได้ต้องการมากขนาดนั้น แต่ก็ขาดไม่ได้เนาะ อ่ะ โอเค ทีนี้มาดูตัวอย่างของวิตามินที่เราควรรู้จักเนาะ วิตามินที่เราควรรู้จักนะ คุณครูจะขอนำเสนอเป็นสองกลุ่ม เรียงลำดับตามนี้ เอาวิตามินกลุ่มแรกก่อนก็คือวิตามินที่สามารถละลายในน้ำได้ นั่นหมายความว่าวิตามินที่ละลายในน้ำต้องมีขั้วหรือไม่มีขั้ว ในบทที่สองเรารู้แล้วว่าน้ำมีขั้วถูกไหมลูก ดังนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่จะละลายในน้ำได้ ต้องมีขั้วเหมือนกับน้ำ โอเคนะ นั่นหมายความว่าวิตามินเหล่านี้ที่คุณครูกำลังจะพูด มันต้องมีสภาพขั้ว โอเคเนาะ ซึ่งวิตามินที่มีขั้วมีอยู่สองประเภทก็คือวิตามิน B กับวิตามิน C แต่ที่ยากขึ้นมาอีกนิดนึงก็คืออีวิตามิน B เนี่ยมันมีหลาย B ลูก โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้แหล่งอาหารของวิตามิน B และ C ก็คือพืชผักผลไม้ แล้วก็เนื้อสัตว์อะไรพวกนี้เป็นต้น ซึ่งเด็กๆไปดูคร่าวๆเอาเนาะ ข้อสอบเขาไม่ค่อยออกหรอกเนาะ อ่ะ แต่ที่นิยมออกข้อสอบ ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบ โอเน็ต หรือข้อสอบในโรงเรียนก็คือตรงนี้ลูก อาการลูก อาการเมื่อขาดวิตามินเหล่านี้ มันจะทำให้เกิดความบกพร่องอะไรของร่างกาย เรามาเริ่มที่วิตามิน บี หนึ่ง ก่อน ถ้าขาดวิตามิน บี หนึ่ง ลูก เด็กๆจะเป็นโรคเหน็บชา บี หนึ่ง เหน็บชาเนาะ อาจำแค่นี้ ส่วนอันเนี้ยเบื่ออาหาร การเจริญเติบโตหยุดชะงัก เด็กๆก็ไปท่องจำเอาเนาะ แต่ keyword สำคัญของวิตามิน บี หนึ่ง เวลามันออกข้อสอบเขาเขาชอบพูดถึงโรคเหน็บชาเนาะ บี หนึ่ง เหน็บชา ต่อไป ถ้าขาดวิตามิน บี สอง เป็นไร บี สอง โรคปากนกกระจอก โอเคนะ บี สาม กล้ามเนื้ออ่อนแรง บี สิบสอง โรคโลหิตจาง วิตามินซี โรคลักกระปิดลักกระเปิดหรือเลือดออกตามไรฟัน โอเคไหม ซึ่งสิ่งที่ครูเพิ่งพูดมามันเป็นความจำ ดังนั้นเด็กๆต้องไปจำให้ได้ว่าขาดวิตามินเหล่านี้มันก่อให้เกิดโรคอะไร โอเคไหม โอเค ผ่านไหม ต่อไปมาดูวิตามินในกลุ่มที่สองคือวิตามินที่ละลายในไขมันลูก นั่นหมายความว่าวิตามินเหล่านี้ที่ครูกำลังจะพูด มีขั้วไหมลูก มีขั้วไหม ถ้ามันละลายในไขมันอะไขมันไม่มีขั้วถูกไหม ดังนั้นวิตามินที่ละลายในไขมันก็ต้องเป็นวิตามินที่ไม่มีขั้วด้วย แสดงว่าวิตามินเหล่านี้ที่คุณครูกำลังจะพูดไม่มีขั้ว ไม่มีขั้วนะ ทีนี้วิตามินที่ไม่มีขั้วแล้วก็ละลายในไขมันมีอะไรบ้าง ADEK ADEK เราเคยพูดถึงวิตามินซีตัวนี้แล้ว โอเคไหม ADEK นะ ทีนี้ถ้าขาดวิตามิน ADEK หรือ ADEK มันจะก่อให้เกิดความผิดปกติของร่างกายอะไร ถ้าขาดวิตามิน A มันจะทำให้ประสิทธิภาพในการมองเห็นของเราเนี่ยไม่ดี โอเคไหม ดังนั้นเวลาจำก็คือ A ตา ถ้าขาดวิตามิน A จะเกี่ยวข้องกับความผิดปกติของดวงตา A ตา ต่อไป D ถ้าขาดวิตามิน D ก็จะเกี่ยวกับโรคกระดูก โอเคไหม กระดูกอ่อนฟันผุ อะไรแบบนี้เป็นต้น ส่วนวิตามิน E ถ้าขาดวิตามิน E จะทำให้เป็นหมันลูก เป็นหมัน โอเคไหม ส่วนวิตามิน K จะทำให้เลือดแข็งตัวช้า อ่ะ สำหรับวิตามิน K นะ ที่เวลาเราขาดวิตามิน K จะทำให้เลือดแข็งตัวช้าเนี่ย ก็คือจะมีอันตราย เช่น ถ้าเด็กๆขาดวิตามิน K ถูกไหมลูก แล้วเลือดแข็งตัวช้า แล้วเด็กๆเกิดบาดแผลแบบเนี้ย คนที่ขาดวิตามิน K แล้วเลือดแข็งตัวช้า เลือดก็จะไหลไม่หยุด โอเคไหม เกล็ดเลือดมันไม่ยอมแข็งตัวแล้วก็ปิดบาดบาดแผลไงลูก ดังนั้นเลือดก็จะไหลไม่หยุดไม่หยุด โอเคไหม ถ้าเด็กๆเคยสังเกตมันจะมีเพื่อนบางคนที่แผลนิดเดียวนะ แต่เลือดไหลไม่หยุดเลย ไม่ยอมหยุดสักที หรือหยุดช้ากว่าคนปกติ โอเคไหม ทีนี้ถ้าเทียบกับกลุ่มคนที่ปกติ คือเลือดแข็งตัวได้เร็ว แล้วก็รับวิตามิน เค อยู่ตลอดเวลาเนาะ ก็สมมติถึง ถึงแม้ว่าจะเป็นแผลใหญ่ๆนะ แต่เลือดก็จะหยุด หยุดไว หยุดไว เพราะว่าเกล็ดเลือดเนี่ยมันแข็งตัวแล้วก็ปิดบาดแผลไว้ ไม่ให้เลือดไหลมาอีก โอเค ดังนั้น อ่ะ วิตามินที่ละลายในไขมันก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้ โอเค ทีนี้ มาดูตัวอย่างโครงสร้างของวิตามิน อ่าโอเค ทีนี้วิตามินที่คุณครูกำลังจะยกตัวอย่างมาเนี่ย คุณครูจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มที่ละลายในน้ำกับกลุ่มที่ละลายในไขมัน เวลาเราจะพิจารณาว่าวิตามินตัวใดละลายในน้ำ วิตามินอะไร วิตามินอะไรจะละลายในน้ำ วิตามินนั้นต้องเป็นยังไงก่อนลูก มีขั้วไหม ต้องมีขั้ว วิตามินนั้นต้องมีขั้ว อ่ะ ถ้าดูว่ามีขั้วไม่ออก เด็กๆให้โฟกัสที่โมเลกุลเหล่านั้นว่ามันมีความเป็นบวกเป็นลบไหม มีความเป็นบวก เป็นลบ อ่ะ ถ้าดูอีกอย่างนึงว่าสารใดๆจะละลายในน้ำได้ ให้เด็กๆดูว่ามันสามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้ไหม ซึ่งคำว่าพันธะไฮโดรเจนคุณครูเคยพูดมาแล้วเนาะ สร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้ ทีนี้คำว่าสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้ โมเลกุลนั้นต้องมีฝน จับอยู่กับอะไร จับอยู่กับไฮโดรเจนซะก่อนเนาะ มันถึงจะสามารถละลายน้ำได้ดียิ่งขึ้น อ่ะ ทีนี้มาดูวิตามิน บี หนึ่ง กับวิตามิน ซี ทำไมวิตามิน บี หนึ่ง กับวิตามิน ซี ถึงละลายนะ ละลายน้ำได้ ให้เด็กๆโฟกัสที่วิตามิน บี หนึ่ง ก่อน อ่ะ มีเหตุผลอะไรบ้างที่วิตามิน บี หนึ่ง ละลายน้ำ เอาที่เห็นง่ายที่สุดเลยนะ เด็กเห็นความเป็นบวกเป็นลบไหม เห็นความเป็นบวกเป็นลบในวิตามิน บี หนึ่ง ไหม อ่า นี่คือเหตุผลที่หนึ่ง เหตุผลที่สองก็คือมันมีขั้วลูก โดยบริเวณที่มีขั้วก็คือตรงนี้ มันมีการกระจายตัวของอิเล็กตรอนไม่สม่ำเสมอ แล้วที่ชัดกว่านั้นก็คือในโมเลกุลของวิตามิน บี หนึ่ง มันสามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้ เพราะในวิตามิน บี หนึ่ง มีฝนต่ออยู่กับ H เห็นไหมลูก แสดงว่าตำแหน่งเนี้ยสามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้ มีตรงไหนอีก นี่ ฝนต่อกับ H แสดงว่าโมเลกุลของ B วิตามิน บี หนึ่ง สามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้ อ่ะ แค่นี้เพียงพอแล้ว ทีนี้มาดูวิตามินซีบ้างลูก วิตามินซีมีขั้วไหม นี่มีขั้ว ตรงนี้แสดงความมีขั้วลูก มีการกระจายตัวของอิเล็กตรอนไม่สม่ำเสมอเนาะ นอกจากนั้นแล้วที่เหนือกว่าความมีขั้วก็คือโมเลกุลของวิตามินซีสามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้ เพราะว่ามีฝนต่อกับ H มีฝนต่อกับ H อืม ที่ครูวงไว้ตรงนี้คือฝนต่อกับ H ทั้งหมด โอเค จบนะ อ่ะ ทีนี้มูฟมาฝั่งขวามือบ้างลูก ฝั่งขวามือเป็นวิตามินที่ละลายในไขมัน แสดงว่าวิตามินที่คุณครูกำลังจะยกตัวอย่าง คือวิตามินที่ไม่มีขั้ว โอเคไหม ทีนี้ถ้าเด็กๆสังเกตตรงนี้ ครูคะ ครูคะ มันก็มี โอ เอช นะคะ O ต่อกับ H แสดงว่ามันสามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้นะคะ แต่ถ้าเด็กๆเทียบกับโครงสร้างที่เหลือ เห็นไหมลูก มันมีเฉพาะธาตุคาร์บอนกับไฮโดรเจน ซึ่งคาร์บอนกับไฮโดรเจนเป็นสารที่ จัดว่า มี อี เอ็น ใกล้เคียงกัน ดังนั้นไอ้ที่ครูวงตรงนี้ลูก จึงถือว่าไม่มีขั้ว โอเคไหม เมื่อเทียบกับมีขั้วนิดเดียวตรงนี้ ความไม่มีขั้วมันกบความมีขั้วที่มีอยู่น้อยนิด มันกบไปหมดเลย ดังนั้นถ้าเราดูในภาพรวม เราสามารถบอกได้ว่าวิตามิน A ไม่มีขั้ว มันมีความไม่มีขั้วเด่นกว่า ดังนั้นมันจึงไม่มีขั้ว ในขณะเดียวกันวิตามิน ดี มันมีตรงนี้ที่มีขั้วหน่อยๆนะ แต่ถ้าเทียบกับโมเลกุลส่วนที่เหลือลูก มันเป็นสารประกอบ ไฮโดรคาร์บอน มันมีเฉพาะคาร์บอนและไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบ ซึ่งสารประกอบไฮโดรคาร์บอนมีขั้วไหม ไม่มี ดังนั้นมันจึงมีความไม่มีขั้วเด่นกว่ามีขั้ว มากๆ ดังนั้นถ้ามองในภาพรวม เราจึงบอกว่าวิตามินดีไม่มีขั้ว ทันไหม จบนะ ต่อไปลูก ยังอยู่ในหัวข้อของวิตามิน คุณครูขอเสริมอันนี้นิดนึงก็คือการทดสอบปริมาณวิตามินซี อันนี้เกินหลักสูตรมาเนาะ แต่ครูอยากเล่าให้ฟังเฉยๆเนาะ อ่ะ การทดสอบปริมาณวิตามินซี มันจะมีอยู่สองขั้นตอนลูก เด็กๆมาดูขั้นตอนที่หนึ่งก่อน ขั้นตอนที่หนึ่งจะเป็นขั้นตอนที่เรานำน้ำแป้งสุกมาผสมกับสารละลายไอโอดีน ซึ่งเด็กๆจำอันนี้ได้ไหม อันนี้มันคือการทดสอบแป้ง จำได้ไหม การทดสอบแป้งในหัวข้อคาร์โบไฮเดรต การทดสอบแป้ง ถ้าเราอยากรู้ว่าสารตัวอย่างเป็นแป้งใช่ไหมลูก ให้เด็กๆมาหยดด้วยสารละลายไอโอดีน สารละลายไอโอดีนมีสีอะไร สีน้ำตาล แดงถูกไหม ถ้ามันไปเจอแป้ง สีน้ำตาลจะเปลี่ยนไปเป็น สีน้ำเงินเข้มตรงนี้ เห็นไหมลูก อีกขั้นที่หนึ่งเนี่ยคือการทดสอบแป้ง โอเคไหม แล้วเมื่อเด็กๆทำขั้นที่หนึ่งได้แล้ว อันนี้คือขั้นที่หนึ่ง ก็คือน้ำแป้งสุกเจอกับสารละลายไอโอดีน เด็กๆจะได้สารสีน้ำเงินรอไว้ก่อน ซึ่งอยู่ใน ซึ่งอยู่ในนี้ ซึ่งอยู่ในหลอดทดลองตรงนี้ โอเคไหม อันนี้คือขั้นที่หนึ่ง step ที่หนึ่ง step ที่สองลูก step ที่สอง ให้เด็กๆนำสารตัวอย่างที่เราสงสัยว่ามีวิตามินซีไหมเนี่ย หยดลงในสารละลายในขั้นตอนที่หนึ่ง โอเคไหม ถ้าสารตัวอย่างของเราตรงนี้มีปริมาณวิตามินซี มันจะทำให้สีน้ำเงินจางหายไป ถ้าเด็กๆอยากจำได้ ปริมาณวิตามินซีในครีม มันช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใสถูกไหม ดังนั้นถ้าสารตัวอย่างเนี้ยมีปริมาณวิตามินซี มันจะทำให้สารสีน้ำเงินตรงเนี้ยใสขึ้น หรือสีน้ำเงินค่อยๆหายไป โอเค ดังนั้นหมายความว่าถ้าหนูหยดสารตัวอย่างลงในสารผสมในขั้นตอนที่หนึ่งแล้ว แล้วมันมีสีน้ำเงินเนี่ย แล้วสีน้ำเงินค่อยๆจางหายไป แสดงว่าสารตัวอย่างเรามีปริมาณวิตามินซี โอเคไหม ทีนี้ ทีนี้ฟังครูนะ ถ้าคุณครูไปเตรียม ไปเตรียมสารตัวอย่างมาสามชนิด อันนี้คือสารตัวอย่าง สารตัวอย่างนะ สารตัวอย่างสามชนิด อ่ะ แล้วอันนี้ก็เป็น เป็นอะไร เป็นน้ำแป้ง เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนสีก่อนนะ อ่ะ แล้วในนี้ก็เป็นน้ำแป้งสุกผสมกับสารละลายไอโอดีน ซึ่งมันจะได้สีน้ำเงินถูกไหมลูก อ่ะ โอเค ทีนี้ถ้าครูเอาสารตัวอย่างที่หนึ่งตรงนี้หยดลงไปในนี้ แล้วปรากฏว่าสีมันไม่จางหายไป สีมันไม่จางหายไป แสดงว่าสารตัวอย่างที่หนึ่งมีปริ- มีปริมาณวิตามินซีไหม ไม่มี โอเคไหม แต่ถ้าเป็นสารตัวอย่างที่สองหยดลงในนี้ โอเคไหม หยดไปแค่สองหยด หยดไปแค่สองหยด หยดไปแค่สองหยดปุ๊บ แล้วสีของสารละลายที่เคยเป็นสีน้ำเงิน มันจางหายหมดเลย โอเคไหม แสดงว่าสารตัวอย่างที่สองมีปริมาณวิตามินซีไหม มี ทีนี้เมื่อเทียบกับสารตัวอย่างที่สามลูก สารตัวอย่างที่สาม หยดลงไปในนี้ แล้วสีน้ำเงินจางหายนะ แต่ใช้ถึงสิบหยด ใช้สิบหยด ถึงจะจางหายหมดนะ ใช้ถึงสิบหยด ปะจางหาย คุณครูถามว่าสารตัวอย่างที่สองกับสารตัวอย่างที่สามที่มีปริมาณวิตามินซีเนี่ย ถ้าเราถามลึกลงไปว่าสารตัวอย่างไหนมีปริมาณวิตามินซีมากกว่าเด็กๆจะตอบว่า อันไหนมีปริมาณวิตามินซีมากกว่า สารตัวอย่างที่สอง ถูกไหมลูก สารตัวอย่างที่สองมีปริมาณวิตามินซีมากกว่า เพราะว่าหยดไปแค่สองหยดนะลูก มันทำให้สีน้ำเงินจางหายหมดเลย ในขณะที่ตัวอย่างที่สาม หยดต้องใช้ถึงสิบหยดอ่ะ มันถึงจะจาง จางหายแล้วก็กลายเป็นสีใส ดังนั้นสารตัวอย่างที่สองจะมีวิตามินซีมากกว่า อ่ะโอเค อันนี้เป็นการทดสอบปริมาณวิตามินซี เด็กๆจำคร่าวๆเนาะ เผื่อออกข้อสอบในห้องเรียน ต่อไปมาดูสารอาหารกลุ่มสุดท้ายลูก สารอาหารกลุ่มสุดท้ายก็คือเกลือแร่ ทีนี้เกลือแร่จะมีลักษณะที่แตกต่างจากสารอาหารสี่กลุ่มแรก ก็คือสารอาหารสี่กลุ่มแรก ทบทวนนิดนึง สารอาหารสี่กลุ่มแรกคุณครูเริ่มพูดจาก จากอะไรนะ ไขมัน คาร์โบไฮเดรต โปรตีน แล้วก็วิตามิน สารอาหารสี่กลุ่มแรกตรงนี้เป็นสารอินทรีย์ทั้งหมด โอเคไหม โดยสามกลุ่มแรกเป็นสารอินทรีย์ที่ให้พลังงาน ส่วนวิตามินกลุ่มที่สี่ให้พลังงานไหม ไม่ให้ ทีนี้มาสู่กลุ่มที่ห้าก็คือเกลือแร่ เกลือแร่หรือเร่ธาตุนั่นเอง เกลือแร่หรือเร่ธาตุนั่นเอง เกลือแร่และเร่ธาตุที่เรากำลังจะพูดถึงนี้นะ จัดเป็นสารอนินทรีย์ ขีดเส้นใต้คำว่าอนินทรีย์ แสดงว่ามันตรงข้ามกับสารอาหารสี่กลุ่มแรก โอเคไหม สี่กลุ่มแรกเป็นสารอินทรีย์ อันนี้เป็นสารอนินทรีย์ แล้วเกลือแร่เป็นสารอาหารที่ให้พลังงานกับร่างกายไหม ไม่ให้พลังงาน ไม่ให้พลังงานกับร่างกาย แต่ร่างกายเราขาดได้ไหมลูก ขาดไม่ได้ เพราะว่าเกลือแร่หรือเร่ธาตุช่วยทำให้การทำงานของร่างกายเนี่ยปกติ เป็นปกติ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น เกลือแร่ที่มีความสำคัญต่อร่างกายนะ เด็กๆไม่สามารถจำได้หมดนะ แต่นี้คุณครูจะยกตัวอย่างเนาะ เช่น เกลือแร่กลุ่มแรกก็คือธาตุแคลเซียม ซี เอ แคลเซียม แคลเซียมเป็นส่วนประกอบของกระดูกและฟัน โอเคไหม ถ้าเด็กๆอยากได้แคลเซียมมากๆ ให้เด็กๆกินนม กินไข่ กินผัก หรือกินพวกปลาตัวเล็กๆ ปลาตัวเล็กๆก็คือเวลาทอดแล้วเราหนูกินไปทั้งกระดูกเลยอะลูก เคี้ยวไปให้หมดทั้งตัวเลยอะ หนูก็จะได้ เขาเรียกอะไร แคลเซียมจากกระดูกปลาเนาะ ทีนี้ถ้าเรากินแคลเซียมเยอะๆเนาะ เด็กๆก็จะมีกระดูกแล้วก็ฟันที่แข็งแรง โอเคนะ อ่ะ ทีนี้ฟอสฟอรัส แร่ธาตุกลุ่มที่สองลูก เขาบอกว่ามันจะรวมตัวกับแคลเซียมเพื่อเสริมสร้างกระดูกและฟัน โอเคเนาะ อ่ะ โซเดียมลูก ธาตุโซเดียม อันนี้เด็กๆต้องไปอ่านเองเนาะ เป็นความจำ โซเดียมเนี่ยพบมาก พบมากในเกลือแกง ในเกลือ ในน้ำปลา ในน้ำปลา น้ำปลาเนาะ ทีนี้มันมีหน้าที่อะไร เขาบอกว่ามันช่วยรักษา น้ำเลือดและเซลล์ให้มันมีความคงที่ โอเคไหม นอกจากนั้นแล้วมันยังทำงานเกี่ยวกับระบบประสาท โอเคไหม หรือแร่ธาตุหรือเกลือแร่ไอโอดีน ถ้าเราขาดปุ๊บ มันจะทำให้เกิดโรคคอหอยพอก ถูกไหม ทีนี้ถ้าเด็กๆอยากได้รับไอโอดีนเยอะๆ ให้รับประทานอาหารทะเล ต่อไปธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กพบ พบได้มากในตับ ถ้าเด็กๆกินตับเนาะ เด็กๆจะได้ธาตุเหล็ก ทีนี้ประโยชน์ของธาตุเหล็กก็คืออะไร มันช่วยทำให้ฮีโมโกลบินทำหน้าที่ในการเก็บออกซิเจนได้อย่างปกติ โอเคไหม หรือการกินกำมะถัน กำมะถัน กำมะถันมีความจำเป็นในการสร้างโปรตีนของร่างกาย เช่น กำมะถันที่อยู่ในเส้นผม โอเคไหม อ่า เวลาเด็กๆผมไหม้แล้วเด็กๆเหม็นๆนั่นแหละ มันคือกลิ่นของกำมะถัน พูดถึงผมปุ๊บ ผมครูก็เดอเหมือนกันเนาะ อืม อืม อ่ะ โอเค จบยัง อ่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ถ้ามีเวลาเนาะ เดี๋ยวครูจะมาอัดต่อ ซึ่งช่วงนี้คุณครูกำลังยุ่ง คุณครูขอโทษคนที่ที่รอดูด้วยเนาะ